สุขทุกข์นะคะ สั้นลงได้นะคะ เมื่อใจเรามีสตินะคะ โดยเฉพาะกับความทุกข์นะคะ ความสุขเวลาเกิดขึ้นเราอยากให้อยู่กับเรานานๆนะคะ แต่ความทุกข์เนี่ยเราอยากผลักไสมันนะคะ อยากให้มันออกไปไกลๆจากชีวิตเรานะคะ เมื่อมันยังไม่หมดเหตุปัจจัย วิบากกรรมกรรมเก่าในอดีตที่มันส่งผลมา ให้เรารู้สึกไม่ชอบใจ ให้เรารู้สึกมีความทุกข์ใจ แบบนี้ถ้ามันยังไม่หมดเหตุปัจจัยนะคะ เราก็ยังจะต้องเสวยมันอยู่นะคะ แต่เมื่อเสวยมันแล้วนะคะ ถ้าจิตเรานะคะ รู้จักแบ่งเวลาเสวยทุกข์นะคะ ตรงนี้จิตยังมีทางเลือกอยู่ มนุษย์เป็นภูมิที่สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเสวยความทุกข์นั้นๆ อยู่ร่ำไปอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าเรานะคะจะเป็นผู้เลือก เราสามารถเลือกได้ว่าโอเค ตอนนี้จิตทุกข์ ฉันให้เวลาเธอแค่สิบนาที ฉันจะคร่ำครวญ ฉันจะร้องไห้แค่สิบนาทีเท่านั้น แล้วจากนั้นฉันจะมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจเข้าออก อยู่กับลมหายใจเข้าออก เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เราดึงนะคะ จิตของเรากลับคืนมาจากความทุกข์ได้นะคะ แต่เราจะต้องฝึกนะคะ ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกแล้วฝึกอีกนะคะ ถ้าเรานะคะอยากเป็นคนดวงดีนะคะ อยากเป็นคนดวงดี จะต้องกำจัดทุกข์เป็นนะคะ ถ้าเรากำจัดทุกข์เป็นเป็นนะคะ จิตใจเราสว่างไสว ดวงมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรา ทั้งๆที่กรรมเก่าของเรา เราก็ยังมันก็ยังมาอยู่ แต่กรรมมันจะเบาบางลง เพราะว่าเรามีพลังงานที่ดี นั่นก็คือจิตที่สว่างไสว กำจัดทุกข์ได้ เลือกที่จะสลัดความทุกข์ออกเป็นนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องไปฝึกสติ ฝึกสติรู้ลมหายใจเข้าออก อยู่กับลมหายใจเข้าออกบ่อยๆ มีความทุกข์มารู้มันจางๆ ปล่อยมัน มันปล่อยมันทิ้งไว้ อย่าไปขลุกอยู่กับมันเป็นเวลานาน แยกจิตออกมาอยู่กับลมหายใจ และคุณจะเข้าถึงระบบจิตที่สว่างไสวและมีพลังงานดึงดูดสิ่งที่ดี ดวงดีมาหาคุณได้ค่ะ